โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวอีกหนึ่งซีรีส์จากปืนพี่จีนนะครับผม กับเจ้าตัว Glock สิบเจ็ด Gen สี่ คัดปอก ก็สำหรับเจ้า Glock สิบเจ็ด Gen สี่ นะครับผม ถ้าในข้อมูลปืนจริงก็คือปืน พกซ่อน subcompact ขนาด เก้า มอมอ ครับผม เราก็จะไม่ได้พูดถึงขนาดนั้น เราจะมาพูดถึงตัวปืนของเล่นกัน ก็ปืนตัวนี้ก็ยังมาในซีรีส์ของเจ้าชุดปืนสปริงคัดปอกครับผม ของพี่จีนที่ตอนนี้น่าจะเรียกได้ว่ากำลังบูมเลยก็ว่าได้ผม เปิดกล่องมาเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนว่าเปิดกล่องมามีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่งปืน หนึ่งแมกกาซีน ปลอกกระสุน ให้มาหกปลอก แล้วก็หัวกระสุนแดง ที่ผมไม่เคยเอามายิงเล่นเพราะมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น แล้วก็แม็กแถมหนึ่งแม็ก ซึ่ง เวลาที่คุณอยากได้แม็กเพิ่มก็เวลาจะกดเนาะคุณก็กดเพิ่มเอาแค่นั้นแหละ มันไม่ได้มาให้เป็นแม็กคู่อย่างนี้ต้องสั่งเพิ่ม มิติตัวปืนถ้าเทียบกับผมเคยจับ Glock สิบเก้า กับ Glock ที่ผมมาบ้างนิดนึงก็เป็นของพี่ๆในสนามเนี่ย รู้สึกว่ามิติสเกลของมันอะไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นนะครับผมอาจจะไปทางแบบกึ่งสิบเก้า ใหญ่กว่ายี่สิบหกนิดหน่อย วัสดุทั้งหมดเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยครับผม แล้วก็ทั้งแมกกาซีนด้วย รูปแบบผ่ากลางไม่ได้หล่อมาทั้งชิ้นนะครับผม เป็นแบบผ่ากลางมา มีแค่ระบบเดียวก็คือ เหนี่ยวไกอย่างเดียวครับผม ไม่มีระบบ safety ลำกล้องเป็นอลู อลูสีส้มทองเหมือนเดิม เหมือนที่มันเคยเป็น ตลอดมา แล้วเจ้าตัวนี้มีทั้งหมดมาที่ผมเห็นใน แอปส้มมันก็จะมีมาทั้งหมดสามสีก็คือสีดำ สีทรายดำ แล้วก็สีดำ over green นะครับผม พูดถึงตัวแมกกาซีนกัน แมกกาซีน แมกกาซีนบรรจุได้ทั้งหมดเจ็ดนัด หกคูณเจ็ด เป็นแม็กแบบเสริมส้นแม็กก็เป็นข้อดีนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าในตัว สิบเจ็ด เอ้ย ยี่สิบหก ธรรมดาเป็นแม็กแบบ เสมอกับเนี่ย เวลาเราจับ ผมจับเนี่ยก็คือ นิ้ว นิ้วก้อยนี่คือแบบต้องหา หาอะไร หาที่จับมันอ่ะ เขาก็ ฉลาดในการผลิตนะ ก็คือทำให้ แมกกาซีนอ่ะออกมาเป็นไอ้นี่เลย มีเป็นสันแม็ก ตรงนี้เลย ทำให้เวลาจับกระชับ กระชับขึ้นอย่าง ดี เต็มไม้เต็มมืออ่ะ เออ ใช้คำง่ายว่าจับแล้วเต็มไม้เต็มมือ ปุ่มปลดแม็กก็ทำออกมาใหญ่พอสมควร เวลาปลดก็ปลด หนึ่งลูกเล่นหนึ่งที่ดีมากสำหรับเจ้าแม็กตัวนี้นะ ผมยังไม่เห็นแม็กตัวอื่นมันทำเลย ทั้งที่รีวิวไปทั้งก่อนหน้าทั้งเจ้า เอ่อ ดับเบิลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Beretta Taurus จี เอ็กซ์ โฟร์ ฟังก์ชันนี้ไม่มีแม็กไหนยังไม่ทำเลย มีแค่ Glock ยี่สิบหกที่ทำนั่นก็คือ อ่า เวลาที่คุณอยาก ยิงเล่นใช่ไหม แต่ไม่อยากใส่ลูกเพราะมันขี้เกียจเก็บปลอก
นู่นไงสองอัน
ไหน
ตรงนั้น
ไหนวะ นี่ ไหน อ๋อ สี่ ห้า คุณต้อง ต้องกดตัวคันแขวนสไลด์ไว้ แล้วก็เพื่อที่จะ ยิงแห้งอย่างนี้ ถ้าคุณไม่กดมันก็จะค้างอย่างนี้ตลอด แม็กมันทำมาแก้ให้แล้ว นั่นก็คือตรงนี้ครับ คุณ คุณเห็นตรงนี้ปะ นี่ มันจะมีเดือยตรงนี้ คุณแค่ดึง ตัวดันลูก ตัวดันปลอกแมกกาซีนนะ แล้วก็ดัน คุณก็แค่ดันมาข้างหน้า นี่ ให้มันเป็นกระลักอย่างนี้ มันจะลังไม่ให้ตัวป้อนกระสุนขึ้นไปจนสุด นี่ถ้าเป็นแบบปกตินะ เดี๋ยวถอยกลับก่อน อ่า นี่เห็นไหม ตัวป้อนลูกอ่ะ มันจะ มันจะขึ้นมาจนสุดเลย แต่ทีเนี้ย ผม ดึงแล้วก็ดันไอ้เนี้ยไปข้างหน้า ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะลังไว้ ซึ่งทำให้เราสามารถใส่แม็ก แล้วก็เหนียวเล่นได้เลย เจ๋งไหมล่ะ โคตรชอบเลย ผมก็เออ ผมคิดว่ามันเป็นทุกแม็ก แต่มีแค่ Glock ยี่สิบหก ตอนนี้ที่เห็นที่มันทำ อ่ะ ลอง ลองใส่ไอ้ธรรมดาดูนะ เห็นไหม ค้าง ใส่แบบตัวดันลูกไว้ ไอ้ดันตัวป้อนลูก โคตรเจ๋ง อีกหนึ่งจุดที่ อ่า อยากจะพูดถึงก็คือ เวลาเรายิงหมดแล้วเวลาสไลด์มันจะค้างนะครับ จะสังเกตว่าตัวคันแขวนสไลด์จะขึ้นไม่สุด เวลาแก้เราต้องให้เอานิ้วโป้งดันขึ้น เพราะ เพราะถ้าไม่ทำมันจะขึ้นไม่สุด อย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม จุดสังเกตกัน จุดสังเกตสำหรับผมไม่รู้ <laughs> ผม ผมก็บางทีผมก็งงกับไอ้พวกแบรนด์จีนนะว่าพี่แกคิดอะไรอยู่ ทำไม ไม่ทำให้ ทำไมไม่ทำให้มาขนาดมันเท่ากัน ตอนแรกผมเข้าใจว่าขนาดมันน่าจะเท่ากับพวก เอ่อ เก้า มอมอ ของพวกเบเรต้าบอกทั่วไป แต่ ผมก็คิดเผื่อไปว่ามันน่าจะเล็กเท่า จี เอ็กซ์ โฟร์ แต่ไม่เลย มัน มันฉีกความเข้าใจของผมไปอย่างสิ้นเชิง อันนี้คือปลอกของมันนะ ปลอกของมัน ขนาดกำลังดี และอันนี้คือปลอกของเจ้า จี เอ็กซ์ โฟร์ ปอกไม่เท่ากันครับ ปอก จี เอ็กซ์ โฟร์ จะเล็กกว่า อย่างเห็นได้ชัด เล็กกว่าตัว Glock ยี่สิบหกอีก ผมก็แบบ อะไรวะ แล้วมันเล็กไม่พอนะ มันไม่ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่เท่า อ่า ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าพวกตัว Beretta หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่า ซิก นะครับผม นี่เลย ผมเลยให้ดิ มันเป็น เป็นระดับกึ่งกลางอ่ะ เออ ผมก็แบบ โอ้ คือกะว่า เราซื้อ Glock มาหนึ่งตัว ก็จะไม่ต้องสั่งลูกเพิ่ม เพราะว่ามันสามารถใช้กับลูกตัวอื่นๆได้ ปรากฏว่าไม่เลย ต้องมาเดาว่าทุกครั้งมันจะเอา ยิงลูกไหน ซึ่งผมคิดว่าณตอนเนี้ย ที่เห็นณตอนนี้นะ สำหรับเจ้าตัวปืนระบบแมกกาซีนเนี่ย จะมีทั้งหมด สามขนาดตามที่ผมถ่ายให้ดูนี่แหละ ไหนๆก็เอานั่นละเอามาเทียบรีวิวเลยดีกว่า กับเจ้า จี เอ็กซ์ โฟร์ อันนี้คือ Glock ยี่สิบหก นะ อันนี้คือ จี เอ็กซ์ โฟร์ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตามความรู้สึก เอ่อ Glock ยี่สิบหก จะบางกว่า บาง บางเฉียบเลยแหละ บางกว่า แต่ใหญ่กว่า แต่ ตัว Taurus Taurus เนี่ยจะตันกว่า จะจะหนากว่า แล้วก็ เอ่อ ใหญ่กว่านิดนึง แต่ความสูงนี้ก็เท่าๆกัน แต่ถ้าพูดถึง feel feel การจับผม ผมชอบ Glock มากกว่าว่ะ Taurus ก็ ก็ดีใน ดี มันดีในแบบของมันอะ เออ ผมไม่เปรียบเทียบแล้วกัน ไม่เป็นไร หนุ่มนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Glock ยี่สิบหก หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน โดยส่วนตัวผมไม่ได้ชอบตัวนั้นตัวนี้มากน้อยกว่า ก็คือชอบทุกตัว ทุกตัวมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมน่าเก็บไว้ ก็คือมันน่าเก็บทุกตัวเลยจริงๆ คือผมเห็น line up ที่มัน อัพลงใน ในแอป แอปส้มเนาะ คือแบบโอ้โห อยากจะกดทุกตัวจริงๆเลย ก็ณตอนนี้ ผลโหวตผมน่าจะทำเสร็จไปก่อนที่คลิปจะลง ก็ สำหรับเจ้าตัวต่อไปก็จะเป็นยังไงก็รอชมกันได้สำหรับเจ้าการรีวิวพวกปืนของเล่นจีนนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องของเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับที่กำลัง เติบโตไปได้ดีก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบทั้งเนื้อหาคลิปแล้วก็ปืนของเล่นที่เอามาอวดให้กันครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครับผม